สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแอดในเสาร์ของมือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเมษายนนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางเสาร์นี้ของปู่ศรีสะเกษตำลาวนะคะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการนะคะปู่
อ่าเจริญพร
ค่ะมื้อนี้ข้าน้อยก็มาติดตามแนวทางเลยนะคะปู่คะ
เลขลาวบ่
แมนค่ะ
อ่า พร้อมแล้วบ่
พร้อมค่ะ
อ่านะวิ่งหกกับเจ็ด
วิ่งหกกับเจ็ดค่ะ
แล้วเลขวิน
ค่ะ
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามค่ะ
อ่าจับคู่หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
หกสอง
หกสองค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งค่ะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองค่ะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามค่ะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ค่ะ
กันเบิ้ลหกหกเจ็ดเจ็ด
กันเบิ้ลหกหกเจ็ดเจ็ดค่ะ
อ่า หลักร้อยมีสี่กับสาม
หลักร้อยสี่กับสามค่ะ
อ่าจับสามตัวให้สี่หกสอง
สี่หกสองค่ะ
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่งค่ะ
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสองค่ะ
สามตัวเน้นไปที่สี่หกสอง
ค่ะ
สองตัวก็มี เน้นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
ค่ะ
หกสองหกสาม
ค่ะ
ครับ
มาแล้วดีคะ
กลับตัวนำเนื้อ
จ้าได้ค่ะ หมดแล้วบ่ครับปู่คะ
เบิดแล้ว
โอ้จ้าจ้าปู่คะ อันรัฐบาลไทยนี่ปู่มื้อใดครับปู่คะ
ยังยังบ่ทันได้คำนวณเลยรัฐบาลไทยยังบ่ทันได้ว่าง
โอ้จ้าได้ค่ะบ่เป็นหยังค่ะมึง
อีก อีกสี่ มือหามือละ
ได้ค่ะปู่คะ
อ่าอ่า
ค่ะขอบคุณปู่หลายๆนะคะปู่คะ
อ่าเจริญพ
กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
ร
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางอ่าต่ำลาวนะคะ แนวทางจากปู่ศรีสะเกษนะคะปล่อยพี่น้องคะเอาหลักร้อยนะคะหลักร้อย หลักร้อยสี่กับสามนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหลักร้อยนะคะสี่กับสามบันนี้วิ่งนะคะวิ่งหกกับเจ็ดนะคะพี่น้องคะเลขวิ่งมีหก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามค่ะหก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามจับคู่มานี่นะคะพี่น้องคะหก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะคะตัวกันหก หกกับเจ็ด เจ็ดนะคะพี่น้องคะบันนี้สามตัวสี่ หก สอง สาม เจ็ด หนึ่งแล้วก็สี่ เจ็ด สองนะคะปู่ศรีสะเกษเล่าเน้นหก สอง หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองนะคะพี่น้องคะหก สอง หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองอ่าสามตัวสี่ หก สองนะคะพอพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางอ่าตำลาวแนวทางเสานี่นะคะจากปู่ศรีสะเกษนะคะพี่น้องคะคลิปนี้แอดโทรหาอ่าปู่ตามหมู่ว่านี่ช่วงแรกเนาะพี่น้องแอดลงคลิปว่าท่านแอดก็เลยมาลงให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งในเสานี่นะคะพ่อพี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง จาก อ่าปู่ศรีสะเกษนะคะแนวทางตำลาว นะคะ พ่อพี่น้องคะก็อ่าให้พ่อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพ่อพี่น้องคะอันที่แอดเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังว่าแอดเศร้าเจ็บแขนแล้ว เจ็บอีกแล้วดิพี่น้อง <laughs> มันบ่เศร้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะอาจฟังทั้งนี้เศร้าแล้ว มันนี้ฟังทั้งนี้ยกแขนบ่ขึ้นเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องยกแขนบ่ขึ้นเลย เป็นเอ็นจ้องอยู่หม่องนี้ไหม เอ็นจ้องอยู่หม่องนี้ไหมคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็เนี่ยมันมันต้นเหตุมันเกิดมาจากนิ้วมือนิ้วนี่ล่ะนิ้วนิ้วโป้นี่ล่ะผ้ามูเป็นก็เลย มาตามเส้นตามนี้มาหยุดหม่องนี้บัดนี้พี่น้องแต่ก่อนนี่มันสิมาถึงพี่เนาะบัดนี้มามาหยุดหม่องนี้บัดนี้หม่องนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะไอ้ก็เจ็บหม่องนี้ยกแขนบ่ขึ้นเลยนะคะสองสามมือแล้ว ยกแขนบ่ขึ้นเนี่ยยกได้อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวสิไปฉีดยาให้ให้หมอเพิ่นเพิ่นฉีดยาให้นะคะเพราะว่ามันเป็นมาโดนแล้วไอ้คิดว่ามันสิเศร้าเอง ก็บ่เศร้าบัดนี้ไปซื้อยามากินตอนแรกก็ว่าสิเศร้าบ่เศร้าคือเก่าไปพี่น้องคะฟังทางนี้เศร้าแล้วยกแขนยังได้สำบายแล้วนะคะบัดนี้ฟังทางนี้เหลือฟังทางนี้จอง เพีย จองยกคือจังซี่ก็ บางทีก็ต้องได้ใส่แขนพยุงสินะพ่อแม่พี่น้องคะ อายุหลายแล้วมีแต่แนวเป็นเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับแนวทางของปู่ศรีสะเกษนะคะอ่ากะนำไปพิจารณาเบิ่งแนวทางของปู่เพิ่นเดี๋ยวนี้สูตรสูตรของของปู่เพิ่นเนี่ยเขาดีอยู่นะคะวังหนึ่งหันอ่ารัฐบาลไทยเพิ่นกับเขาอ่าแปดห้า แอดกาบ่ได้โทรไปหาปู่นะคะช่วงนั้นก็เป็นช่วงสงกรานต์เนาะค่ะพ่อพี่น้องคะหลักปู่แล้วก็ เพิ่นมาทอดกฐินเออทอดผ้าป่าจังซี่นะพ่อพี่น้องคะเราก็เลยบ่ว่างก็เลยบ่ได้เว้ากันนะคะพ่อพี่น้องคะแนวทางของปู่เพิ่นเข้ามาเป็นแปดหาตรงๆแล้วก็อ่าตำลาวเนี่ยของเรากับเขาดีคือกันนะคะพ่อพี่น้องคะให้พ่อพี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางนะคะคือเก่าล่ะค่ะพ่อพี่น้องคะอ่าเช้านี้ ฮ้อนคือเก่าพ่อพี่น้องเป็นจังไดแน่เนาะพ่อพี่น้องคะอ่าทางบ้านพ่อพี่น้องนี่ เป็นจังไดแน่ฝนตก แดดออกลมบ่จังว่าจังไดพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมอ่าคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดพร้อมนะคะเมื่อวานนี้ทางอุดรนี่บ้านเมืองรวย อ่าทำท่าว่าคือฝนสิตก แต่ว่าบ่ตกจำได้ว่าเมื่อวานนี้ฝนบ่ตกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะฝนบ่ตกแต่ว่า เตรียมกะละมังเข้ามาอย่างดีเตรียมกะละมังเข้ามาเฮ็ดหยังบ่ติพี่น้องเอามาไว้แต่ห้องฝนตกมันหลังคามันรั่วเนาะที่แอดเคยบอกสู่ฟังหลังคารั่วนะคะแต่ว่าบัดนี้ฝนก็บ่ตกก็ไคอยู่พ่อพี่น้องคะถ้าตกก็ตกยามเว็นจังซี่ล่ะเด้อบ่ต้องไปตกยามคืนดอกตกยามคืนนี่มันบ่มีหม้องนอนของแอดนี่มันรั่ว มันรั่วหม้องจุดหม้องแอดนอนพอดีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็เลยสิคิดยากแน่ถ้ายามฝนตกอะนะพ่อแม่พี่น้องตกยามเว็นจังซี่บ่เป็นหยัง เฮาก็ลบลบไปลบได้หม้องที่ฮูหัวเฮากะละมังรองได้แต่ว่ายามคืนนี่มันเป็นเวลานอนเวลาพักผ่อนจังซี่นะพ่อแม่พี่น้องคะเอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาพ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะส่วนแนวทางของคุณตาทองสุขแอดขออนุญาตนะคะแอดสิโทรหาเพิ่นก่อนสิโทรหาคุณตาก่อนอ่าให้ได้บอกกับคุณตาชัดเจนก่อนว่าถ้าเทียบไปแล้วคุณตาเราไปหาหมอเพราะว่าผู้เฒ่านี่ก็สิมีมือคือจังแม่แอดอยู่บ้านนี่เราก็สิ หมอก็สินัดเป็นมื้อที่พี่น้องมื้อวันพุธ อ่ามื้อมื้อตรวจเบาหวานมื้อวันพฤหัสตรวจความดันอิหยังประมาณนั้นนะคะหาเทียของคุณตาเราเป็นจังซั่นเพราะว่าคุณตาเราก็สูงอายุแล้วเนาะหาเทียอ่าหมอนัดไปตรวจนั่นตรวจนี่ตรวจร่างกายจังซี่นะพ่อพี่น้องคะหาเทียไปแล้วบ่พ้อเพิ่นเพิ่นสิขาดกัน มันเสียค่าน้ำมันไปซื่อๆเฮาบ่ก็เลยบ่ได้หยังแต่ว่าแอดต้องโทรไปถามคุณตาก่อนว่าเราอยู่มื้อใดนะคะให้แน่ใจชัวร์ๆซะก่อนนะคะแอดสิไปติดตามมาให้เด้อพี่น้องเด้อเพราะเห็นพ่อพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาหลายนะคะพ่อพี่น้องคะ นี่ล่ะพ่อพี่น้องอ่าแนวทางของปู่ศรีสะเกษตำลาวมื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้นะคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพ่อพี่น้องคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ศรีสะเกษค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดครับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดกสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันไหมก็ไปในคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ